หวัดดีเบล วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารป่ากันนะครับ เราก็ได้ออกมาจากป่ามาหลายวันแล้ว รู้สึกหิวนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันนะครับ วัตถุดิบนั้นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันครับ เครื่องปรุง ไฟ อุปกรณ์ทำครัว กระทะ อาหารมื้อนี้ เครื่องปรุง เท ปรุงรสนิดหน่อย จืดไปหน่อย คน ใส่ลงไป คน เทน้ำมัน เริ่มมืดแล้วนะทุกคน เราใส่เพื่อชูรส ทุกคนต้มส้มหอยเริ่มสุกแล้ว นี่นะครับ คนรอกินครับ คนรอกิน โอ้ย อยากกิน อยากกินมากไหมครับ คนผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ หน้าดูตา ต้มส้มหอยครับ ต้มส้มหอย ต้องใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยครับ อร่อยแน่นอนครับทุกคน อืม อร่อยครับ อร่อย นี่ครับ นี่ครับ กินหอยครับ กินหอย <coughs> นี่ครับ สุดต้นตำรับครับ นี่ครับ นี่ครับ อร่อยมากครับทุกคน